เฮ้ทีนี้ จ้าไอ้ยะ พี่น้องเลยตา ได้เรื่องเนี่ยวันดีใจรื่นนะลาแล้วลูกแยงแตกตกแต่งหน่อยพักไอ้ยะเชิบแต่พี่น้อง น้ำพริกมะอึก จิ้มแล้วทีนี้ กินกับปักกินกับปักคนตายจบกินปัก มันได้เรื่องโอ้ เพื่อนก็ห้าปักเอาเองนะ ร่อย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 
ทำอะไรหลวงกิต
เอาไอ้สาว นี่ ไปลาดมาถึงได้มาอึกวันนี้ นี่เลยนะ มาอึกมาอึก แต่ว่า ลูกมันเล็กนะคิดนะ นี่ลูกมันเล็ก ไว้ตำน้ำพริกมะอึกไอ้กินเคยกินไหม
ไม่
โอ้ไม่รู้จักเลย
ยังไม่เคยกินเลยน้ำพริกมะอึก
นี่น้ำพริกมาอีก มาอึก เอาแต่ เปลือกนะมะอึกนี่รสชาติมันจะออกเปรี้ยวๆ เดี๋ยวจะตำน้ำพริกมะอึกให้กิน มะอึกนี่ส่วนมากจะปากเนื้อไปท่านอยู่จริงๆแต่ไม่ปลื้อคนตายก็กินอยู่ น้ำพริกมะอึก จะทำไม่เล่ ไปซื้อมาที่ลาดนะแต่ว่า กันเด็กก็นี่กว้านก่อน เอาแต่เปลือก เติมเลยพี่น้องเริ่มตำเลย จ่ายกุ้งแห้ง ถ้าได้กุ้งแห้งตัวใหญ่นะดีนะแต่ว่านี่กุ้งแห้งจ่ายกุ้งก้อยต่อเต้น ห้าไม่ตันพี่น้องเออ ใช่ไปเลย เยอะๆไปเลย ได้มีกินรสชาติกุ้ง แต่กุ้งนี้ ตัวมันเล็ก ตำ พอใส่กุ้งเนี่ยใส่หัวหอมมาเตรียม ใส่หัวหอมมาก่อน หลักสองสามกลีบใหญ่ๆ หัวเทียม หลักสี่ห้ากลีบ ตำ ใส่พริกกันไปน้อง นี่พริกขี้หนูสวน พริกจินดาก็ได้นะถ้าเผื่อนหน้าไม่ตันกับพริกจินดานี่พริกขี้หนูสวนใส่ไปเลยตามความต้องการ ชอบเป็ดหมากก็ใส่หมากชอบเป็ดหน่อยใส่หน่อย แค่นี้ก็เป็ดวีแล้วพี่น้องเอ้ยนี่
นี่วันนี้หลวงกิตตำน้ำพริกมะอึกให้กินนะเนี่ยวันเนี้ย
โอ้มันพริกมะอึก รอดไม่รอดเลยก็ทะเลจ้ะ ใส่กะปิพี่น้องเออนี่กะปิ เคยกุ้ง เคยกุ้งเคยนี่หอมจังเลยพี่น้อง เอ ไม่เค็มนะเคยนี่นะ ก้องคนตาย ใส่เคยเสร็จแล้ว ใส่ น้ำตาลปี๊บกัน ประมาณนี้ ถึงเย่รักที่ไปเนาะเย่เข้ากัน เนี่ยที่คาดไม่ได้เพื่อนๆมะอึก คนใต้จากโลกอึกโลกอึก นี่ เสียดายนะไปซื้อมันที่ลาดมันลูกมันเหล็กคืน ถ้าลูกใหญ่วันนี้นะ น่าว่า อินเหนื่อยนั่งภาษาใต้วะ นี่มะอึก ใส่มะนาวตามเหมือน ใส่มะนาวดึงรสชาติความเปรี้ยวระกิด เรากว้านนะภาษาใต้ว่ากว้านนะกว้านลาตรงนี้เลย ตัดกับเป็ดตัวเดียว โอเคแค่นี้พอได้ หมาอึกนี่ก็รสชาติเปรี้ยวกันนะหมาอึกนี่ตำเสร็จเลยใส่น้ำปลาพี่น้อง ใส่ สักช้อน เพราะว่ากะปิมันก็มีรส ความเค็มเลยเอาสักช้อนแต่พี่น้อง แล้วแต่อิดพี่น้องแต่ได้กันนะนั่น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  นั่นนั่นโอเคพอ รอดไม่รอดอยู่ตรงนี้พี่น้อง ไม่ทิมเนี่ยใช้วิธีคลุก ทีนี้ต้วยแล้วพี่น้องนี่ต้วย ตัวนี้แหละเกิดเอาตัวนี้ง่ายดีเอา เฮ้ตัวนี้ จ้าไอ้ยะ พี่น้องเลยตา ได้เรื่องเนี่ยวันดีใจรื่นนะลาแล้วโลกกิน ตามได้พี่น้องตามได้ตามได้เลย รับรอง น้ำพริกมะอึก น้ำพริกปลาอึกภาษากลางภาษาใต้ว่า น้ำชุบหมาอึก นี่ แต่งแตกตกแต่งหน่อยพักไอ้ยะเซิร์ฟพี่น้อง น้ำพริกหมาอึก จิ้มเลยทีนี้ กินกับปักกินกับปักคนตายจบกินปัก มันได้แรงอก เพื่อนๆก็ห้าปักเอาเองนะ ร่อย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  ซึ่งขอติดตามกันนะ ซึ่งขอเล่นหลาเลยตอนเช้าว่าโลกกินทำอะไรหลา วันนี้นะน้ำพริกมะอึก ใส่กุ้งฝอยจริงๆใส่กุ้งแห้งแบบตัวใหญ่ตัวโตตัวโตน่าจะร่อยว่าแต่ว่านะอันนี้เอาตามเตมี ก็ติดตามกันว่าร่อยอย่างไรน้ำพริกมะอึก เจียงพอดี ลองคิดไปกินข้าวก่อน โอเค